แฟนหงส์ตีปีก โรมาโน่แฉ แม็คอัลลิสเตอร์สนย้ายซบลิเวอร์พูล ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับหัวแถวออกโรงแฉ อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ กองกลางแชมป์โลกของไบรตันส่อแววย้ายมาค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้า โดยครอบครัวของเขาเตรียมเจรจากับเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่หงส์แดงในเร็วๆนี้ แม็คอัลลิสเตอร์ตกเป็นข่าวที่จะออกจากนกนางนวลเพื่อย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้น และได้รับความสนใจจากหลายทีม เนื่องจากเขาโชว์ฟอร์มในสังเวียนแข้ง เอ แม็กซ์ Stadium ได้น่าประทับใจ อีกทั้งคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาอีกต่างหาก ต่ออนาคตการค้าแข้งของสตาร์วัย ยี่สิบสี่ เชื่อว่าจะมีค่าตัวในการย้าย เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ พอจอย นักข่าวที่รับความน่าเชื่อถือเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลหันมาเล็งแม็คอัลลิสเตอร์เป็นเป้าหมายสำคัญแล้ว หลังล้มแผนคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม ดาวเตะดอร์ทมุนด์ที่มีค่าตัวสูงเกินเอื้อม ล่าสุดโรมาโน่เสริมว่าเรดแมชชีนจ่อได้ดาวเตะรายนี้มาเสริมทัพ เนื่องจากคล็อปหวังเปลี่ยนแดนกลางแบบยกชุด โดยเจมินเนอร์กำลังจะลงเอยกับไบรตัน ขณะที่อเล็กออกเลชแชมเบอร์เลนและนาบีเกอิต้าจะถูกลอยแพ แถมติอาโกอาคันทาร่าก็มีปัญหาบาดเจ็บ โดยล่าสุดต้องผ่าตัดสะโพก ครอบครัวของอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์กำลังจะคุยกับลิเวอร์พูลถึงโปรเจกต์เพื่อรับรู้ไอเดียของเจเกนคล็อปว่าพวกเขาต้องการอะไร ผมคาดว่าแม็คอลิสเตอร์จะย้ายออกจากไบรตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในซัมเมอร์นี้ ด้านอเล็กครูกผู้สื่อข่าวของ Talk Sport เคยหล่นความเห็นเมื่อสัปดาห์ก่อนว่า พ่อของแม็คอลิสเตอร์คาดว่าลูกชายของเขาจะย้ายทีมหลังได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล ไกเซโดเซ็นสัญญาใหม่ไปแล้ว เขาจะมีค่าตัวสูงมากหากย้ายออกมา ผมคิดว่าพวกเขาพยายามต่อสัญญาใหม่กับมิโตมะ และหากจะต้องเสียใครไป มันก็น่าจะเป็นแม็คอลิสเตอร์ แต่ก็นั่นแหละ เขาเพิ่งต่อสัญญาใหม่ก่อนหน้าฟุตบอลโลก ดังนั้นเขาจึงมีค่าตัวสูงเช่นกัน เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องฟูแล่มทำผลงานได้ดี สร้างความลำบากให้กับทีมของตนอย่างมากในเกมที่หงแดงเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ หงแดงเพิ่มโอกาสลุ้นติดท็อปโฟร์ได้มากขึ้นด้วยการชนะ ห้า นัดติดในลีก หลังเปิดรังเฉือนฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของโมซาลาห์ในครึ่งแรก ผมแฮปปี้มากๆ นี่เป็นคู่แข่งที่แกร่งสุดๆ ผมคงไม่สามารถยกย่องสิ่งที่มาโกซิวาทำได้ไปมากกว่านี้อีก เรา control เกมได้เป็นส่วนใหญ่ในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังเกมเปิดมากขึ้น พวกเขาเป็นทีมดีมากๆ เป็นเกมที่ยุ่งยากจนจบเกม การชนะ ห้า นัดติดเป็นเรื่องที่ดีและผมก็ชอบมากๆ พวกเขามีโอกาสทองที่น่าจะยิงได้ เรามีโอกาสในครึ่งแรกที่น่าจะยิงได้เช่นกัน ผมมองเห็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ เต็มไปด้วยสปิริตที่ดีมากๆ และคนที่ลงสนามก็ทุ่มสุดตัวในการแย่งบอล แน่นอนเราสามารถ control เกมในจังหวะเหล่านี้ได้ดีกว่านั้น แต่เราสามารถพัฒนาได้ มาโกซิลวาผู้จัดการทีมฟูแล่มออกโรงเฉ่งการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ทำหน้าที่ผิดพลาดแจกจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลจนกลายเป็นประตูชัยชี้ขาดของเกม ลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่มไปได้ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของโมเมดซาลาห์หลังอิซาดิยอปกองหลังเจ้าสัวไปเตะบอลช้าโดนดาวินนูนเยสที่วิ่งเข้ามาฉกบอล อย่างไรก็ตามซิลวาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับจุดโทษชี้ขาดของเกมโดยกล่าวว่า ผมคิดว่าเราสมควรได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้เราลงเล่นสี่นัดในรอบสิบสองวันและแสดงเห็นถึงคุณภาพของเราในช่วงหลายเกม ส่วนจุดโทษเมื่อคุณแพ้เพราะจุดโทษแบบนี้ผมก็ต้องบอกว่ามันน่าอับอายจริงๆเมื่อคุณมีผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ที่ช่วยผู้ตัดสินอีกทีมันก็น่าอายมากๆผมยังไม่ได้คุยกับผู้ตัดสินและผมคิดว่าผู้เล่นของผมและทุกคนที่มีความซื่อสัตย์คงพูดเป็นเสียงเดียวกัน ผมจะรอฟังว่ามันเป็นการตัดสินที่เลวร้ายหรือไม่แต่สำหรับผมชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่ลูกโทษ ทันทีที่ดาวินสัมผัสบอลเขาก็เริ่มทิ้งตัวจากนั้นขาซ้ายของเขาก็ไปโดนดิยอป ดิยอปบอกกับผมว่ามันไม่ใช่จุดโทษแน่นอนผู้ตัดสินผิดพลาดชัดเจนขณะที่ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้แก้ไขอะไร มันชัดเจนมาก ไบรตันจ่อคว้าตัวกองกลางตัวเก่าลิเวอร์พูลร่วมก๊วน เจมส์ มิลเนอร์กองกลางมากประสบการณ์จากลิเวอร์พูลจ่อย้ายมาร่วมทีมไบรตันแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจาก Sky Sports แข้งวัย สามสิบเจ็ด จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในวันที่ สามสิบ มิถุนายนและกำลังได้รับความสนใจจากไบรตันและเบอร์สลีย์น้องใหม่หน้าเก่าที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า ล่าสุด Sky Sports รายงานตอนนี้ดีลของมิลเนอร์ไปไบรตันยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ไบรตันกำลังเร่งปิดดีลนี้อยู่พวกเขามักจะทำธุรกิจการเสริมทัพแบบเงียบๆแต่มีประสิทธิภาพและให้ความเคารพ